เมื่อวานนี้พ่อไม้ดูอันนี้ค่ะใช้เครื่องนี้ทำเนาะค่ะ จะเป็นเครื่องที่ทำให้มันเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง นอกจากเนาะในนั่น ใน field นะไหมในนา แล้ววันนี้เราก็จะทำ อีกอย่างหนึ่งต่อไปนี้นะจ๊ะที่รักจ๋า <laughs> นู่นเยอะมากค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเกี่ยวข้าว วัน อาทิตย์ที่แล้วเขาเกี่ยวไปเสร็จแล้วทรายไม่ได้มาเนาะอันเขาเกี่ยวข้าว ข้าวบาเล่เขาเกี่ยวเสร็จแล้วค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องเกี่ยวข้าวเนาะ นี่วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ค่ะตัว rolling ตัวกลิ้งพับได้ไหมจ๊ะเนาะเดี๋ยวใส่จะถ่ายให้ดูนะคะน้ำหนักนี้หนักมากๆเลย นี่ตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเวลาเขาเก็บพับในที่เก็บของนะในที่เก็บแบบนี้นะจ๊ะเนาะเวลาออกไปทำนี้มันจะ ขยายออกได้กว้างมากหน้าตัดเท่าไหร่ทรายจำไม่ได้เดี๋ยวทรายจะถามพ่อไม้ดูเนาะพี่น้อง อุปกรณ์ ในการทำนาทำอะไรเยอะมากพี่น้อง แล้วพ่อไม้เขาก็จะถอยแทรกเตอร์มาต่อกับเครื่องนี้ลงไปนากันนะคะ
I'm a farmer daughter.
Farmer daughter.
This is for the bedding for the cows and sheep. That's what they eat.
Oh, well done, darling. กระโดดก็ได้
I want to do it.
เร็วๆ daddy มาแล้ว
Do it. Do it. Do it.
เล่นรอพ่อ
Do it. Do it. Ah.
ปั๊ม Good, well done.
You don't see me.
Daddy จะไปเติมน้ำมันมั้ง
Mummy, I run with Daddy.
Yeah. <laughs> นี่แม่ล่ำผิด อันนี้มันอันนั้นค่ะ ยางมันอ่อน ก็เลยจะเติมลม ไม่ได้เติมน้ำมัน เติมลมก็ดีเลยค่ะ เห็นไหม
Right, you do that side.
How many you want?
ไหนไม่นี่ไปแล้วบ่
Ew, it wee!
ไหนล่ะไปแล้วบ่
Did it wee, Daddy?
นกอันไหม
Or poo?
I don't know, did it?
โอ้คุณนกไปแล้ว
There was a white thing.
A lot of it poo there.
There.
<laughs> นี่ดูดูกวางพี่น้องใครเห็นเนี่ยกวางยืนให้เราดูเลยฮัลโหลฮัลโหลเดีย
Aww. Oh.
ไปแล้วอ๋อวิ่งกระจุ้งกระจุ้งไปแล้วพี่น้องคุณไหมวีเบบี้บ้านไหม
Could be, yeah, it's not really scared, is it?
ทางไปนาเราอันนี้จะเป็นข้าวสาลีด้วยค่ะวีดข้าวสาลีข้างๆนี้อันนี้เริ่มแก่นิดหน่อยอันนี้เพิ่งเขียวเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ที่ฟาร์มจ้ะพาทุกคนมาฟาร์มนะคะมาหน้ามาหน้า
มาหน้ามาหน้า
มาหน้าจ้ามาเฮ็ดเวียก
มาหน้าจ้ะ
<laughs> มาทำงานมาทำเวียกให้มันเสร็จนะจ๊ะก็จะได้กลับบ้านไปเหลือเวลาทำอย่างอื่นเนาะตอนนี้ยังเช้าเช้าอยู่พี่น้องคะเก็บบรรยากาศตอนเช้าเผื่อคนไหนยังนอนอยู่ที่นอน <laughs> เอาบรรยากาศตอนเช้าๆที่อังกฤษมาฝากไปค่ะไปทำงานจ้าพี่น้อง
Oh, there's some hay.
อันนี้หน้าตัด12นะคะถามพ่อไม้แล้ว12เมตรเขาก็จะกางออกนะคะนี่ละทรายชอบมาดูพี่น้องคะแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูด้วยนะคะสองด้านนะจ๊ะกางออกแล้วตรงกลางก็จะนี่ที่มันทับกันอยู่นี่เห็นไหมก็ต้องแยกออกได้บ้านนะเห็ดดีดีจ้าเป็นตาเบิงตาเบิง12 เมตรพี่น้อง12 เมตรมันก็เลยเสร็จเร็วก็จะยกล้อขึ้นนั่นจ้ะล้อตัวนี้เขาก็จะยกขึ้นก็ให้ทุกหน้าตัดถึงดินน่ะไหมจ้ะลงดินเสะนี่แล้วก็จะเริ่มทำงานแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Daddy, don't roll me.
โอเค พี่น้องคะทรายจะพูดสู่ฟังเนาะว่ามันเฮ็ดอีหยังนะจ้าจ้ามาเฮ็ดนี่มาเฮ็ดหยัง <laughs> ให้พ่อไหมเขาทำไปนู่นเดี๋ยวทรายจะนั่นมีโอกาสทรายก็จะทำช่วยเนาะทรายขับเป็นอยู่ไอ้แบบนี้นะเนาะจ้ามันไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้หวานอะไรเนาะอันนี้เนาะค่ะเมื่อคืนที่ทรายถ่ายให้ดูเครื่องมือที่เป็นไอเป็นจานๆแล้วก็เป็นร่องให้นี่เขาทำตัวนี้เนาะค่ะทำตัวนี้เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้หมายถึงว่าตอนเย็นๆน่ะแหละพ่อไม้เขาทำงานเนาะทรายไม่ได้มานี่ทำตัวนี้เนาะให้มันหลังจากเกี่ยวไอ้ข้าวบาเล่เสร็จนะคะ พื้นที่นาตัวนี้จะปลูกข้าวบาเล่เดี๋ยวบางที่จะปลูกไอ้ บาเล่มีอยู่สองช่วงนะคะบาเล่ไอ้ช่วงแรกที่หว่านมันจะได้เกี่ยวแล้ว ช่วงที่สองที่หว่านในช่วงสปริงหมายถึงช่วงที่ไอ้ ฤดูใบไม้ผลินะมันจะได้เกี่ยวอีกนานอีกนานถึงจะได้เกี่ยวเนาะนั่นแหละจ้าทรายจะพูดให้ฟังเนาะใน งานแบบนี้จะไม่ได้ทำทุกพื้นที่นะ จะทำเฉพาะพื้นที่ที่มีอีหยังก็เขาเรียกว่า มี วัชพืชเกิดเยอะๆเนาะเหมือนพื้นที่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะเราก็จะทำแบบนี้ก็คือใช้อุปกรณ์ตัวที่ทรายถ่ายให้ดูแต่ในช่วงแรกๆเนาะจ้ะเนาะทำตัวนี้ให้มันเกิดดินพุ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 นี่แหละจ้ะดินจังงี้เนาะแล้วก็มา rolling แบบพ่อไม้ แบบพ่อไม้ทำตรงนี้เนาะ ก็คือ ทำให้วัชพืชมันเกิดดี หมายถึงว่าเกิดขึ้นมาดีๆดีๆเกิดขึ้นมา แล้วเขาก็จะฉีดยาฆ่านะค่ะก่อนที่จะหว่านข้าวพี่น้องนั่นแหละตัวนี้คือ rolling แล้วก็นี่ rolling แบบนี้ให้วัชพืชมันเกิดดีๆเนาะแล้วเขาก็จะเกิดมาเยอะๆแล้วเขาก็จะใช้ยา ฆ่าพืชหมายถึงว่าฆ่าวัชพืชนะคะเราก็ จะหว่านข้าวอีกในรอบต่อไปพี่น้องค่ะนั่นแหละจ้าแบบนี้แหละเนาะเป็นการทำนาที่นี่ น้องเมลี่ดูนู่นเมลี่นก <laughs> คุณลูกก็ได้มาหน้าน้ำนะพี่น้องก็คือสนุกสนานน้องเมลี่เล่นฟางจ้ะ
They're coming!
ว้าว นกอะไรนะเมลี่ขี้ใส่หัวเมลี่เด้อ <laughs> นะเพราะไหมเขาก็จะทำไปเรื่อยๆอ้อมมานะจ๊ะอ้อมมาเรื่อยๆพี่น้องคะทีนี้ วันนี้ทรายจะพาไปชมนาไปเมลี่เนาะว่าเป็นยังไงบ้าง
No.
หนูจะเล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Yeah.
นี่แม่จะเดินไปทางนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค
Oh.
Oh.
พี่น้องทรายจะพาไปชมนาพี่น้องคะ อันนี้เพิ่นทำถนนเมื่อคืนนี้นี่ใช้ตัวนี้แหละทำ พอไม้ทำเนาะ ใช้ไปชมนาตอนนี้ที่เราเห็นดอกเหลืองๆที่เราพามาเที่ยวเนี่ยพาทุกคนมาดูที่เปว่าที่ดอกน้ำมันเหลืองๆพี่น้องตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่พวกทรายปลูกจากทางนู้นนู่นไปนู่นเนาะจ้ะเนาะยาวไปนู่นเนาะที่ทรายพาถ่ายดูที่เป็นดอกเหลืองๆที่ว่า rapeseed หรือว่าคาโนล่าเห็นไหมพี่น้องจะเป็นแบบนี้แล้ว นี่ เริ่มแก่แล้วแต่ยังไม่แก่จัดค่ะถ้าแก่จัดกว่านี้เราก็จะเกี่ยวเนาะเดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวถ้าทรายมีโอกาสทรายจะพา มาดูเนาะ เขาใช้ทำน้ำมันเด้อพี่น้องสกัดทำน้ำมันอันนี้มันยังไม่แก่พอเดี๋ยวทรายจะอันนั้นเอามาให้ดูนี่แหละ ตอนที่มันเป็นที่เราเรียกว่าคะน้าหรืออะไรเนี่ยต้นแบบนั้นแล้วมันจะโตมาเป็นฝักแบบนี้จ้ะ ที่คนไทยเราเรียกว่าคะน้าฝรั่งหรืออะไรเนี่ยไหม เนาะนี่ละ เต็มตอนนี้จะเป็นตัวนี้ค่ะ ยังไม่แก่ถ้าแก่จะออกดำๆเนาะจ้ะเดี๋ยวทรายจะแกะให้ดู นี่จ้ะทรายจะให้ดูเห็นบ่พี่น้องนี่เป็นเมล็ดเนาะค่ะสีดำๆแบบนี้แต่ว่าถ้ามันแก่จัดมันจะดำแบบปิดเลยนะจ้ะถ้าเป็นภาษาอีสานก็ทำดำแบบดำปึ๊ดปือเลยจ้ะดำแบบปีเลยนะจ้ะเนาะนี่แหละข้างในเขาจะเป็นแบบนี้เราเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็จะเอาไปขายเขาก็จะเอาไปสกัดน้ำมันหรือทำนั่นทำนี่ได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะที่สำคัญเลยที่ทราย เห็นนะก็คือน้ำมันพืชเนาะที่จาก rapeseed นี่นะจ๊ะพี่น้องคะ นี่ละ ไม่เห็นแล้วจ้ะเห็นบ่นะสีเหลืองๆไม่เห็นแล้วตอนนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะสักหน่อยก็จะฝักแก่ก็จะเกี่ยวจ้ะพี่น้องไปเดี๋ยวจะพาไปชมอีกตรงที่ที่เขาปลูกตอนนี้มันมีอะไรบ้างคุณลูกกระเล่นอยู่คุณ <laughs> เดี๋ยวสักหน่อยน้องเมลีก็จะไปนั่ง กับพ่อไหมน้องเมลีหนาวไหมลูก เดี๋ยวถ้าหนูไปหนาวหนูไปนั่งกับพ่อหนูหนาวไหม
No. Daddy, go.
หนูจะไปนั่งไหมแม่จะบอกพ่อ
No, I just want to go. It's gonna ruin the day. No.
พี่น้องคะมันไม่แดดเท่าไหร่เนาะวันนี้ดีที่ไม่แดดไม่มาแล้วมันก็จะแบบว่า <laughs> พอดีพอดีในการทำงานนะแต่จะพาดูไอ้ที่นาอีกนอกจากว่าช่วงนี้เขามีอะไรกันบ้างเนาะจ้ะเนาะนี่เดี๋ยวสายพาดู ที่ยังไม่เกี่ยวก็จะเป็น spring barley กับ wheat หรือว่าข้าวสาลีเนาะจ้ะเนาะเราจะถ่ายให้ดูจ้ะ อันนี้คือข้าวสาลีเด้อค่ะ หรือ wheat อีกนานถึงจะได้เกี่ยวเนาะค่ะ ข้าวสาลีมันจะไม่มีขนนะคะ ที่สายพูดให้ฟังนั่นแหละ <laughs> ที่สังเกตได้ อันนี้คือข้าวสาลีหรือ wheat นะพี่น้องนี่แหละ ที่นาอังกฤษก็จะประมาณนี้ มันจะไม่นั่นนะพี่น้อง มันจะไม่มีน้ำขังเหมือนบ้านเราเด้อจ้ะเด้อ มันจะแห้งกินกินแบบนี้แหละ แต่ว่าก็จะมีฝนมา แล้วก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่เป็นนาน้ำขังเด้อพี่น้อง จะไม่เป็นนาน้ำขังเนาะ อันนี้คือข้าวสาลี เดี๋ยวสักหน่อย โอ้ เดือนไหนได้เกี่ยว กันยาพุ่นละจ้ะ ประมาณต้นกันยาสายคิดว่าเนาะ แล้วแต่พื้นที่ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดู อันนั้น wheat ไม่ใช่ wheat ไหม บาเล่ อันนี้ wheat เนาะ ข้าวสาลีนี่คือ wheat นี่ละ พาทุกคนชมนาชมสวนเด้อมื้อนี้เด้อ เอาเบิ่งคักๆนี่ละข้าวสาลีเพิ่นมันก็สิเป็นเม็ดๆ เอาไปเฮ็ดขนมปัง เอาไปทำอาหารสัตว์น่ะนะจ้ะเนาะข้าวสาลีข้าวอันนั้นข้าวบาเล่นั่นจ้ะข้าวบาเล่ก็อาจจะไปเฮ็ดแล้วแต่พันธุ์เอาไปเฮ็ดเบียร์เอาไปเฮ็ดอาหารสัตว์จังซั่นนะจ้ะเนาะนี่ ตรงนี้จะเห็นทุกที่เลยใช่จะเห็นทุกอย่างที่ปลูกในฟาร์มเนาะอันนี้เป็นข้าวสาลีแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนั้น rapeseed ดอกน้ำมันเห็นไหมจ๊ะดอกน้ำมัน แต่ก่อนเหลืองอร่ามเลยเนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นอันนั้นจะเป็นบาเล่ฝั่งนั้นเป็นบาเล่ข้าวบาเล่เขาหว่านในช่วงสปริงเนาะค่ะสปริงก็คือมีนาเมษาในช่วงนั้น มันก็จะได้เกี่ยวช้ากว่าไอ้ที่หว่านในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะแม่จ๋าเนาะมันแล้วแต่ช่วงที่หว่าน อันนี้เขาเรียก spring barley ยังไม่ได้เกี่ยว spring barley อีกนานจ้ะเห็นไหมบาเล่บาเล่ก็จะเป็นขนขนนี่แหละมีความแตกต่างที่ใส่แยกออกเนาะจ้ะเห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้คือข้าวบาเล่เนาะเวลาเขาเกี่ยวออกมาก็จะเป็นเม็ดเม็ดอันนี้ยังไม่แก่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ พี่น้องเนาะส่วนใหญ่ข้าวบาเล่ก็จะฟาร์มนี้จะปลูกไอ้ส่งเพื่อเอาไปทำอาหารสัตว์เด้อจ้ะเด้อเป็นพันธุ์ที่ทำอาหารสัตว์จ้ะข้าวบาเล่พันธุ์นี้ บางพันธุ์ก็จะเป็นบาเล่ทำเบียร์ทำอะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้เป็นบาเล่ทำอาหารสัตว์นะคะเขาเรียก animal feed นะจ๊ะ animal feeding เนาะพี่น้องคะนั่นเห็นบ่เห็นทั้งบาเล่เนาะเห็นทั้งข้าวสาลี wheat เลย แล้วก็เห็นทั้งไอ <laughs> อย่างก็เห็นทั้งดอกน้ำมัน คุณลูกพี่น้องคะ <laughs> นางน้อยเอาฟางมาเล่น
It's a bed.
ปูฟางทำเป็น bed บ่ลูก
Yeah. Not very a bed.
อืม
Looks like one a bit. Hey, I pulled the whole thing.
That's right. All of that.
Yeah.
That's a lot of soil. There's a lot.
นี่แบบนี้เมลีนี่ พอดีว่าดึงขึ้นเลย นี่ นี่
Found another one, Mummy.
ที่เป็นแบบนี้นะ
Found another one. I fell onto the ground in my bum. Oh.
นี่ที่เป็นเหลืองๆแบบนี้
I'm gonna do it now. Oh. He found three. Another one down.
เห็นไหมขึ้น เอารอดเลย ลูกไม่ขึ้นเอารอด
Yeah, easy.
เอาขี้ดินออกไหม นี่
That's it, yeah.
Oh, wow.
อันนี้ข้าวสาลีด้วยจ้ะ วีท ข้าวสาลีเขาไหมมาถอนอันนั้นออกเฉยๆถอนหญ้าออก แต่ว่าเราเอาออกไม่หมดหรอกแต่ว่าก็เอาออกได้เท่าที่เราเอาออกจ้ะ มึง เป็นหญ้าแบบตัวนี้นี่นี่ โอ้นี่ นี่บอกไมเคิล ไมเคิล this
Is that all, Dad?
Just the weed we cannot kill.
เป็นไอ้นั่นที่เขาพยายามจะ กำจัดนะคะวัชพืชที่เขาพยายามจะกำจัดก็คือตัวนี้แหละนี่